สบายดี สบายดีพี่น้อง โอ้ย สบายดีเอฟซีทุกท่าน ข่อยเอาปลานี่ให้ได้ปะ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบพ้อกันยามกลางคืนเด้อ ไปถ่ายคลิปเบิดมื้อมื้อนี้ บ่มีไผเอาลูก ทางนั้นไปปั่นข้าว ว่าสิไปนำข้ามฟากห้วยก็บ่ได้ไปซ้ำ มายามเบ็ดกับพ่อเจ้ย จักสิได้หรือบ่ได้ มาเถอะ ว่าซั่น ย่านมันหลุด ว่าซั่น มายามเบ็ดนำพ่อเจ้ย สิได้หรือสิบ่ได้ ฮะ หลุดบ่ หลุด
กินก่อน โอ้ย มันหลุด
มาสองคน ปลาพายุอยู่นำป้ามีพุ่น ฮะ ข่อยบ่เห็น
ตายแล้ว
เอามือมา <laughs> ใส่ ตัวบักใหญ่ว่าซั่น ได้ปลาได้แต่
มื้ออื่นก็จะมาเอาอีก น้ำมัน
ข้าวกะ
งามอยู่
งาม หากยังอยากเป็นผักพาวแน่
บ่คำแปดนี่บ่เป็น แต่ว่าบ่มไปก็บ่งามอีกนะ
เอานี่ หึ ปลาตัวใหญ่ นั่นน่ะ ปลาตัวใหญ่พี่น้อง อย่าเยื่อง เยื่อง เยื่อง โชว์ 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 อย่าเยื่องมากกว่าโฟมนะ โอเค
แต่ซ้ำนี่ก็ยังไกล
อะไรสองตัวพี่น้อง เราต้องใส่เหยื่อไว้อีก ตัวที่สามพี่น้อง น้อยใหญ่ผสมกัน พอได้ป่น มื้ออื่นเอาทางมาละไป
เอาเข้าละใส่ถั่ว
แกงถั่วหลายๆ หัวสิไคร้หลายๆ
จอน ถั่วหลาย
ได้แล้วพี่น้อง ตัวที่สี่ โอ้ ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่อยู่ได้นี่ ตัวใหญ่สองแล้วเด้ ของเพิ่นกะสิหมุ่นบ่แหละ สานบ่เป็น ตาบเอา คิดว่าหลุดพี่น้องหั่นน่ะ ตัวใหญ่หนึ่ง พี่น้อง น่ะ เห็นบ่ตัวกบน่ะ ตัวใหญ่นี่ ใหญ่คักเลยตัวนี้ มันสิเหาะ
เขาออกนี่
มันได้กิน กี่จะเดือน กี่จะเดือนก็อืดอืดพี่น้องเอ้ย
มันแห้งแล้วนี่มันก็ลงห้วยก่อน
ที่บ้าบ้าผูกพี่น้องเอ้ย
บ่มีน้ำ
บ่มีน้ำบ่
ก็เห็นมันเปียกๆไว้ตักน้ำมันก็
เดี๋ยวทางนี้ก็มีน้ำ ได้แล้วพี่น้อง กบกบ จักโตที่เท่าไรแหละบ่จัก
ไข่กันเนาะ
ลิ้นมัน อีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วนะ ห้าหกโตเลย
ห้าหกโตก็เต็มหนักของอยู่
หนักของอยู่เพิ่นว่า
ใหญ่
มันตัวใหญ่
กี่นะ จนว่า 30 40 บ่ยังไง
กี่ 30 40 โตหลายเนาะตะกี้นะ มันหนักบ่ละ มันบ่นาบ่หลาย อุ้ย พี่น้อง แมงไม้ก็พอแมงไม้ ตอนนี้แมงไม้เข้าตา
ต้นไผ่ก็ได้หลายต้น
เอ้า มันก็ไหลลงมาแต่พุ่น
บ่โดนลงมาเป็น
ได้อีกแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่เติบ เหงื่อกับบ่เลย เหงื่อนะ
โอ้ย มันมีกบ
ได้อีกแล้วพี่น้อง ติดต่อกัน แถวนี้มันมีกบหลายได้หนึ่งแถวนี้ ตัวสุดท้ายได้นี่เนาะ พยายามบ่มองอันนั้นน่ะ มองในหน้าเฮานะ เพราะว่าในตอนนี้สองอัน
โอ้ แต่พวกเรามันหลอนเนี่ยมันก็
ได้พอป่นพอแจ่วเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนมาก็ได้
ปาดโธ่ เต็มเป้งเพิ่นว่า
รอบสองได้เสย
ยามไปยามมาได้เสย ปาด ตัวบักใหญ่ดิพี่น้องเอ้ย
มันน่าขอโทษนะ ก็มันกลับมากินแล้วก็แบบ กระโดดไป เต็มของ
เต็มของ เต็มของพี่น้อง
ปลาดอกเต็มของ
ได้เลยพี่น้อง งามดี
งามอยู่บ่
อย่างนี้เลย พอดีเลยแหละสัน เต็มของพี่น้องจนหยัดอยู่ลง มาอีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้ว โอ้ ดูยามไปยามมานี่ได้พี่น้องเอ้ย เฮือนนะพี่น้อง
เทเบิ่ง
เทเบิ่งว่ามันสิได้เท่าใด ป้าเป็นยัน เอาปลาขอนำ กบ กบจะเอาใส่ ป้าในใส่นี้ กบมันสิใส่นี้
กบก็เหลือตัวเดียว
เอาจะเอาไว้แม่
มันคือว่าบ่ได้หลายเนาะ
สอง สี่ หก แปด โอ้ เปิดเพลงอีกแล้วนะ
10
10 นะ ทั้งปลาขอนนำพี่น้อง สอง 14
14 15 โต
15 16 พี่ 16 โต ป๊าด 16 โต มันผัดโตใหญ่กว่าตะกี้เนาะ เหงากระปูออก มันผัดโตใหญ่พี่น้อง ตะกี้ห่วย มันบ่ได้ใหญ่ปานนี้ น้องพี่น้อง นี่โตบักใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย พอได้ป่นมื้ออื่นว่าสิอัน เสียนะ เฮ้ย สะเล่าในข้าวสารนะ เอาน้ำใส่อีก สะเล่าอัน เอาอันนั้นออก ขี้แกบออก เห็นบ่นะ ป่นใส่ลาบเทาพี่น้อง แซ่บ นี่ใส่นี่ หมูนี่ สมซึ่งนี่ อันนี้ เทใส่โลด มันจังบ่ออก เอาใส่อันดีๆ มันสิหลุด ถ่ายน้ำปลาพี่น้อง ปลาเข็ง เราจะมาเฮ็ดปลาแดกทอด โอเคพี่น้อง เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คือจักเพลงกันจักเพลงหยังดอก อย่าติดลิขสิทธิ์ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มีแต่ปลาเข็งเด้อพี่น้อง อ่ะ ถอกลง อัดไว้ไว้ มันเต้นไป